บ้านเจ้าเอกอยู่ตรงไหนเนาะครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ ตามหาบ้านเจ้าเอกก่อน
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
จี พี เอส แน่นอนมาก <laughs> ไม่เคยมาบ้านเจ้าเอกเลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่นบ้านเจ้าเอกหน่อย ตรงนี้ใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เออ เออ เอ๊ะ อย่างวะเนี่ย ดี เอ้ยเจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว หาบ้านเจ้าเอกเจอแล้ว
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เดี๋ยว
หน้าทางใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
พอแล้ว ไม่ต้องมองหรอก รู้อยู่ ถึงบ้านอีกแล้วครับนี่ มาบุกถึงบ้านเลยวันนี้ อ๋อ โอ้ ไม่ลงเล่นลงอะไรเลย <laughs>
ไม่เอาหรอก
ไปเลยนะ
ไปเลย
ไม่ลงเล่นเลย ไหนนี่บ้านใคร
นี่เนี่ยบ้านผมอันนี้บ้านน้านั่นนี่บ้านผม
ไหน
เนี่ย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 ร้านค้าเนี่ย
อ๋อ ไหนเมียอยู่
เมียขายของอยู่ไหนเมียจะไปทำงานแล้ว
ทำงานที่ไหน
บ้านพิตีนั่นแหละ
เอ้า
นี่พา
ไปยังไงอ่ะ
พอตามส่งไปนี่ไปนี่ไปนี่หัวหน้าไปนี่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 
หยับเมียเลย โอ้ยังไม่ได้จอดเล่นเลยครับเอ็กพาไปเลย
โอ้เดี๋ยวความจอดขามาก็ได้หัวหน้า
โอ้รีบจัดเนาะ
ไม่เดี๋ยวคิวมันจะยาวนะ
เยอะไหม
แต่ตอนเราออที่ผมไปต่อนี่รถไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
อืม
แต่มันเร็ว
เร็วไหม
เร็ว เร็ว เป็นเงินเพจ
บอ
เงินเพจผมสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าเหรียญ
อือ โอ้ยพ่อใหญ่ อ่ะแล้วยูทูบไม่ได้เลยใช่ไหม
เออ
ทำไมอ่ะ
ยูทูบ ไม่ถึงร้อยไง เดือนที่แล้วเงินเพจ เกือบสองนะ รวม YouTube ด้วยสองกว่า
ทำยังไงถึงขึ้นไวแท้เห็นเพจ
มันเป็นมันมันแล้วแต่คลิปเลยพี่แต่มันมีคลิปเด็ดๆถ้ามันได้ดีดขึ้นแม่งดีดแบบหลุดโลกอ่ะ
บอก
ขึ้นอย่างเดียวเลย ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียว
อืม เพจพี่คนดู เท่าไหร่ ห้าหมื่นก็มีนะ
ดีใช่ไหม นั่นแหละมันเริ่มขึ้นแล้วมันเริ่มดีด
มี แล้วมีแต่สองหมื่นสองหมื่นเลย
นั่นแหละมันเริ่มดีดขึ้นดีดขึ้น
ผู้ติดตามเท่าไหร่
ถ้ามันได้ดีดขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แล้วทำไงจะได้ผู้ติดตาม
นี่แหละก็เราก็ทำคลิปลงไปเรื่อยๆแล้วผู้ติดตามก็ติดตาม
<laughs> ผู้ติดตามไม่ค่อยได้เลย ไปนั่นสบายไหม
ไหน
ไปนู่น
คูโบต้านะ
อืม
โอ้สบายพี่
เขาเลี้ยงดี
โอ้ กินแบบยัดไม่ลงนะ <laughs> เออมีเจ้าของดีๆผมขากลับมาจับสลากกันด้วยดิ
บอก จับฉลากอะไร
จับของขวัญนะ ว่าใครจะได้อะไรอ่ะผมจับได้บัตรเติมน้ำมันสองพัน
โอ้ เย
<laughs> โคตรปลุกอะ
แล้วเขาก็เติมให้อีกใช่ไหม
เขาก็เติมให้อีก
อืม
เราก็จับบัตรได้เติมน้ำมันสองพัน
อืม
เอามารูดแบบปั๊มปตทอ่ะ
ได้คนละเท่าไหร่
ไม่แพงพี่สองเขาให้ค่าโฆษณาสองพันแล้วก็
ก็เลย
ค่าห้องพักสองคืนสามวันพาเที่ยวพาทัวร์หมดอ่ะ
อืม
ข้าวข้าวเช้ากลางวันเย็น
โว้มันก็
ปาร์ตี้
มันก็น่าไปเนาะ
มันน่าไป
มันได้ทุกอย่าง
อืม ได้ทุกอย่างเราไม่ต้องออกอะไรน่ะ
อืม สบาย
มียูทูบเบอร์ทุกๆท่านไปกันหมดรวมตัวกันอยู่นั่นแหละอืม
ใช่ไหม
มีทั้งเสี่ยสันพี่เอ อู้เยอะ
แล้วมันเขาให้ไปโปรโมทยังไง
โปรโมทโดรนนะพี่
ไป
เขาเอาเพจ
ยืนดูอย่างนี้นะ
เราก็ไปถ่ายคลิปนี่แหละ
อ๋อ
ถ่ายคลิปโปรโมทโดรนอะ
อืม
โดรนที่เปิดตัวใหม่อะ นั่นแหละ
อืม
เขาก็จะมีสคริปต์มาให้เรา
บอก
เราก็ไม่ต้องพูดหมดล็อกแต่ก็ คำว่าให้มันมีแบบ ที่เราพูดไปให้มีคำที่อยู่ในสคริปต์เขาด้วยประมาณสักสี่ห้าคำนี้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ สบายนะ
งานเปิดตัวโดรน โอ้เขาเรียกไม่อันนะ
บอก
พาแต่เข้าร้านแบบร้านหรูๆอะ โรงแรมห้าดาวพี่อู้นอนแทบไม่หลับเลย
เอ้ย
ไม่เคยนอนโรงแรมห้าดาว โอ้โหจริง
แล้วเห็นอะไรนะ พากันรูดบัตรแล้วเปิดประตูไม่ได้
นั่นแหละ <laughs> มันมันนอกเข้ากรุงนะพี่
ฮะ
เสียบที่แรกว่ามันเป็นแบบเป็นบัตรการ์ดใช่ไหม
อืม
ที่แรกเราก็นึกว่ามันเสียบไว้แล้วก็เปิดไปขวาเราก็นึกว่ามันเสียบเลยแล้วก็เปิดเลยไม่ใช่พี่เปิดไม่ออก
เอ็กไปทางไหนเนี่ย ทำไงอ่ะ
ชักเข้าชักออกกันแล้วไม่ออกต้องชักเข้าไปต้องแทงเข้าไปอีกใหม่ต้องทิ้งไว้ปุ๊บชักออกเออออกโอ้
ทิ้งไว้นานๆให้มันสแกนใช่ไหม
เออ
สแกนแล้วเราก็ชักออกแล้วก็เปิด
ใช่ใช่ โอ้พาเที่ยวพารอแบบอันนี้
สบาย
สบาย โอ้ไม่ได้เจอจานชูนานแล้วแก้ว
เป็นเป็นเดือน
ยีเป็นเดือนฮะ
สองเดือนแล้วมั้ง
<laughs>
ใช่ไหม
โอ้นายพอรถไถกลับไปล้างเดี๋ยวก็ได้เออไม่อยากจะงืดเลยอะ ดินเหนียวด้วยอะ โอ้โห ตาย เอ้าพี่ชูเสร็จงานนี้พี่ชูไปไหนต่อ
ไม่รู้เลย น่าจะได้ จอดก่อนมั้ง
บอก
แต่ เห็นว่าแกจะไปเกลี่ยดินอยู่บ้านระแนะไหม
อืม เขี่ยลงนะ
อืม
เราต้องไปเปลี่ยนยางก่อนด้วยนี่แล้วค่อยเข้าร้าน
ร้านมันเปิดไหมจ๊ะ
เออเออ
คิดค่ายางแพงเนี่ยเนาะ
เช่าไหม ถอดเขาถอดออก
ขอเขาเขา
อืมอืม
บอกพี่ร้อยเดียวไม่ผมไม่ได้เอาไปไหนเลย
แต่ก่อนแต่ก่อนร้อยเดียวเดี๋ยวพี่ชูจริง
บอก
อืมแต่ก่อนนะผมไปใส่ร้อยเดียว
อันนี้เหมือนมันบังคับเลย
ใช่
ไม่ได้เอายางพี่ตินมาเนาะ
อันไหน
อยู่บ้านใช้ได้ไหม ไม่ได้นะ ยืมเกนะ
เฉพาะวันนี้ได้สิบเหรียญแล้วเพจ ตอนนี้นะ
บอก
<laughs> ขึ้นอย่างดีอะเพจ
คลิปหนึ่งคนดูเท่าไหร่หมื่นกว่า
หมื่นสองหมื่นคลิปแสนแสนก็มี
บอก
หลักร้อย ถ้ามันได้ดีดดีดแบบขึ้นแบบนี่คลิปนี้ คลิปนี้หมื่นสอง
อืม
ถ่ายลงได้สองหมื่นสี่ แปดหมื่นหก แปดหมื่นหกได้เก้าเหรียญ
บอก
อืม
เออ
สี่หมื่นแปด แสน <laughs>
เยอะเลยวะ
ไอคลิปที่ผมไปที่ผมไปถ่าย ที่สนามแข่งรถอะเก้าแสนกว่าแล้วจะล้านแล้ว
อืม
ใคร ทราบ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยผมลงไปเรื่อยๆแหละ ผมกะว่าไปถ่ายแล้วไม่มีคนดูอะไรเงี้ยผมไม่นั่นนะผมถ่ายลงถ่ายลงเดียวเลย
ก็
แต่ส่วนมากในเพจอะที่แบบว่าเป็นแบบแต่แล้วแบบ อันนี้ได้จะลงดี
แล้วพี่ตอนแรกสองพันนะผู้ติดตาม ตอนนี้อยู่สามพันเนาะ
ตอนเนี้ย เฮ้ยมันเริ่มดีดขึ้นแล้วนะ นี่
โอ้นาน
คลิปผมไปถ่ายเพชรบุรีอ่ะสามแสนเจ็ด นี่คลิปนี้เก้าแสนเก้าแสนแปด
ขึ้นดีนะ
ดีที่พี่แล้วมันได้ขึ้นนะแบบ ขึ้นสุดยอดอ่ะอันเนี้ยคนแชร์เกือบพันแล้วอ่ะ
แต่แซมเนาะ
โอ้พี่แซมไม่ต้องพูดถึง ไอ้นั่นนะ
แน่นอนนะ ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับ
ถ่ายอะไรก็มีคนดู